เอโย สวัสดีเหล่าแฟนๆแบบ Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคน และในวันนี้เนี่ยผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับสำหรับนักท่องเวลาท่านใดนะครับที่เปิดมาเจอคลิปนี้ในวันที่เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย โอเคครับทุกคนเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่า นั่นก็คือ อาร์ ไอ พี Inda นะครับได้ทำการปล่อย spoil ผลใหม่มาให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันอีกแล้ว ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่ามันคือ spoil อะไร อ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในหน้า Twitter หรือว่า X ของ อาร์ ไอ พี Inda เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน รูปที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนี่เลยครับ ผลคิสเนะหรือว่าผลจิ้งจอกเก้าหางนั่นเอง ซึ่งรูปที่เขาปล่อยออกมานะครับ จะเป็นเงาของอ่าร่างเขาเรียกว่าอะไร ร่างเต็มเนาะของผลโซออนนะครับ ก็คือเป็นร่างจิ้งจอกเก้าหางเลย โคตรเท่ครับทุกคน มองแค่เงานี่ก็เท่แล้วนะครับ อ่า เหมือนจะมีผ้าพันคอด้วย เนี่ยเห็นปะมันจะมีสายสายนะครับสองเส้นสำหรับอัปเดตนะครับ จะอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้แน่นอนครับทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามี spoil ออกมาใช่ไหมครับว่าเขาจะอัปเดตฮาโลวีนหลังจากอัปเดตฮาโลวีนก็จะเป็นอัปเดตผลใหม่คิซึเนะนะครับ ก็คืออัปเดตที่กำลังจะถึงนี่ แล้วก็อัปเดตสิ้นปีนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตอีเวนต์คริสต์มาสใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคริสต์มาสมันก็จะมาถึงแล้วนะครับ เขาก็เลยต้องรีบอัปเดตคิซึเนะเนี่ยมาให้เราเล่นกัน ซึ่งก็ผมคาดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะเกินปีนี้หรือเปล่าครับทุกคน เออ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ เผลอๆเนี่ย spoil วันนี้อีกสองวันอาจจะอัปเดตเลยก็ได้นะ เออ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงโมเดลมันจะเท่ไหม ผลมันจะโหดหรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าผลนี้เนี่ยมันน่าจะเท่มากๆ แล้วก็น่าจะโหดเอาเรื่องเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นจิ้งจอกเก้าหางอะแล้วก็โมเดลมาขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่น่าจะธรรมดาแน่นอน เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไง อันนี้มันเป็น ก็ก็ถือว่า spoil ใหญ่แล้วนะทุกคน มันเป็นแบบโมเดลของอ่าร่างเต็มของสายโซออนเลยนะครับ อ่ะ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคน คือมันไม่มีอะไรเยอะนะครับ มันก็มีแค่นี้จริงๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน มา spoil ให้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ให้กับผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย